สวัสดีครับร้านชัยเซอร์วิสนะครับวันนี้มาทำความสะอาดเครื่องซักผ้านะครับหลังจากที่ใช้ไปเป็นระยะเวลานานแล้วนะครับเครื่องซักผ้าก็จะทิ้งคราบความสกปรกนะครับของผงซักฟอกและน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับตอนนี้เราถอดล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับวิธีการล้างนะครับก็จะต้องถอดถังนะครับ ถอดถังออกมาจากตัวเครื่องนะครับตัวเครื่องอยู่ด้านนี้นะครับ ถอดน็อตทุกตัวนะครับตัวนี้ถอดน็อตออกหมดทุกตัวยกฝาขึ้นนะครับของฮิตาชิรุ่นนี้นะครับจะมีสายตัวนี้นะครับเป็นสายน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ เป็นสายสีดำนะครับก็ใส่ประกอบเสร็จก็ระวังตัวนี้นะครับหลังจากนั้นก็มาขัดล้างนะครับทำความสะอาด ให้ให้สะอาดนะครับให้คราบหายไป นะครับตัวนี้ก็คือหลังจากที่ใคร ที่ใช้เครื่องมาเป็นระยะเวลาหนึ่งนะครับแล้วก็ซักผ้านะครับเกิดความสกปรกของ ของเวลาซักแล้วมีคราบเหมือนผงซักฟอกไม่กระจายตัวหรือคราบสกปรกปนกับเสื้อนะครับนั่นหมายความว่าตัวถังนะครับมันมีการตกค้างนะครับของปริมาณผงซักฟอกกับน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับเดี๋ยวตัวนี้เราล้างเสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะมาประกอบกันนะครับส่วนของเครื่องซักผ้าตัวที่มีระบบล็อกนะครับตัวนี้เป็นฝาบนนะครับเป็นของฮิตาชินะครับ ด้วยความที่มีระบบล็อกนะครับล็อกประตูอยู่ด้านนี้นะครับขณะที่ปิดฝานะครับเดือยล็อกก็จะมาสอดนะครับไม่ให้เปิดฝาได้ในขณะที่ปั่นแห้งหรือขณะที่ซักนะครับทีนี้ในกรณีที่มันมีระบบล็อกแล้วถ้าระบบล็อกเสียนะครับไม่สามารถจะเปิดขึ้นได้นะครับตัวนี้มีวิธีการอย่างนี้นะครับดูด้านข้างนะครับ ด้านข้างของเครื่องนะครับแกะพลาสติกตัวนี้ออกมาจะเห็น
ไม่มีจระบีเขาเนี่ย
ฝาตัวนี้นะครับ แกะฝาตัวนี้ออกมา แล้วจะเห็นเชือกเนี่ยครับเชือกเส้นนี้นะครับตัวนี้เอาไว้ดึงนะครับในกรณีเปิดประตูฉุกเฉินนะครับของเครื่องฮิตาชิรุ่นนี้นะครับแต่รุ่นที่ไม่มีก็ต้องใช้วิธีอื่นนะครับเดี๋ยวตัวนี้เราจะมาทำการประกอบเครื่องกันนะครับอ่ะเดี๋ยวประกอบเครื่องก่อนนะครับทีมช่าง
ประกอบเครื่องแกก่อนเดี๋ยว
ตัวนี้จะประกอบด้วยน็อตเบอร์ใหญ่นะครับ ในการล็อกถังไว้แล้วก็ตัวบนจะเป็นเกลียวธรรมดานะครับ การถอดก็จะมี ขึ้นอยู่กับเครื่องมือของช่างนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นเบอร์น็อตเบอร์สามสิบหกนะครับ เบอร์สามสิบหกหรือสามสิบแปดนะครับใส่เข้าไปนะครับ ถ้าเข้าร่องก็จะกดได้สนิทนะครับก็จะหมุนหาเหลี่ยมมันนะครับหมุนหามุมมัน ตอนนี้รอช่างหมุนหามุม ตอนนี้เทคนิคอย่างหนึ่งนะครับเพื่อน็อตเข้าแล้วนะครับเราต้องหมุนได้ด้วยมือเปล่านะครับ หมุนได้ด้วยมือเปล่าจนกลมเกลียวนะครับ อย่างของฮิตาชิเขาจะเป็นน็อตที่ชนิดบางนะครับโอกาสปีนเกลียวจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่แต่ว่าก็ควรระวังนะครับแต่ถ้าเป็นยี่ห้อ ซัมซุง หรือ แอล จี บ่าเขาจะใหญ่นะครับกรณีเราหมุนได้นิดเดียวแล้วเราก็ไปเร่งเกลียวให้เข้าเลยอาจจะทำให้เกลียวล้มนะครับจะล้มที่ตัวผู้นะครับคือตัวคออาจจะเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับเป็นการใส่ รุ่นนี้นะครับเดี๋ยวนะครับให้สังเกตที่ขอบนี้เป็นหลักนะครับมันจะรูสัมพันธ์กันนะครับแล้วก็รุ่นนี้จะไม่มีน็อตล็อกนะครับมีตัวเดียวนะครับที่เหลือจะเป็นกิ๊บล็อกนะครับ เดี๋ยวกดได้กดกิ๊บล็อกเข้า อันนั้นใส่ทีหลัง
ขนขน
กิ๊บล็อกให้สนิทรู้สึกว่าน็อตจะมีนี่นะครับหนึ่งและสองตัวนี่นะครับ น็อตล็อกตัวนี้นะครับสังเกตง่ายๆนะครับกรณีถอดมาแล้วลืมจำนะครับว่าชิ้นไหนเป็นชิ้นไหนนะครับ น็อตจะเป็นลักษณะเป็นสแตนเลสนะครับนี่ครับจะเป็นตัวนี้นะครับปลายไม่มีเกลียวแหลมนะครับเป็นน็อตตัวนี้นะครับที่ต้องประกอบกับเข้าคืนนะครับก็ต้องระวังนะครับเพราะน็อตสแตนเลสจะไม่ดูดกับไขควงเรานะครับจะไม่มีแม่เหล็กนะครับอาจจะหล่นลงไปนะครับประกอบเสร็จแล้วก็จะเป็นจานซักนะครับจานซักก็เป็นเฟืองนะครับประกบร่องให้เข้ากัน โอเคแล้วก็จะเป็นน็อต น็อตหัวแฉกนะครับ น็อตหัวแฉกล็อกอยู่ สำหรับพ่อบ้านท่านใดที่อยากทำเองนะครับอยากทำด้วยตัวเองก็ลองดูนะครับหลักๆก็จะเป็นชุดบล็อกถอดถังนะครับ
นี่ได้ไหม
สั่งจากออนไลน์ก็ได้นะครับบล็อกถอดถังนะครับแล้วก็ ที่เหลือก็จะเป็นอุปกรณ์ที่เรามีอยู่นะครับ โอเค เหลือฝาปิดแผ่นบนนะครับจะมีมุมของมันนะครับ อ่าเป็นมุมงัดของเขา ลองดูดีๆ หาหันหาก่อน ไม่ใช่ไม่ใช่อีกมุมหนึ่ง ตำแหน่งน็อตที่เหลือนะครับก็จะเป็นเกลียวละเอียดนะครับ เกลียวละเอียดจะอยู่ด้านข้างนะครับ อยู่มุมนี้นะครับ อีกข้างหนึ่งนะครับ
ต้องให้เสียงดังใช่ไหม
แล้วก็จะเป็นด้านหลังอีกสองตัวนะครับ อยู่ด้านล่างครับน็อตชุดนี้ น็อตเกลียวละเอียดจะขันเข้าตัวโครงเหล็กนะครับ ส่วนน็อตเกลียวเกลียวปล่อยปลายแหลมจะขันเข้าพลาสติกนะครับ